เราวิ่งเลยไอ้สนับไปเลยก็ได้
เฮ้ยมันไปเอาใครอ่ะ
มันโดนรัวๆเลยมัน
อีกทีนึง ซับ
น้องเดีย
หน้าหลัง สวย นี่ไง
คนนึงเอาตาย
ดูดิ
นี่ไงตายไปอีกหนึ่ง นี่ไงตาย
โอ้
สวย
ตายตายตาย
ตาย
ตั้งใจเดินดิ
นี่ไง ตายอีกหนึ่ง
ไม้ตีเพื่อน
ตาย
ตายสอง
สั่งมาเจ๊ไหมครับวันนี้
นี่ไง
ดีเลยมา
แต่มีแค่
ไม้แตก
เที่ยแล้ว
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ไปมามาแชทส่วนตัวดีกว่า
สวย
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามกูไม่ให้แทง กูไม่ให้แทง
มามาให้กูบูทเลย
ตาย
บูทบูทโอ้โหไอ้เหี้ยจะบูทโดนมึง
เอาดิ
สวยเบอร์สวย
เหี้ยละ
เป็นโดนสุดแล้วโดนสุดแล้วเวงเวง
ไล่อนิเมะละ
มามา
ผู้หญิง
มา
โอ้ยแค่นี้แม่ง
บอกเลย
แม่มันเล่นสนาม
ตายหนึ่งนะ
สวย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 
ตายอีกหนึ่งนะ
เราไปเรื่องหลังสนาม
ตายหนึ่ง
ก็การกับแก
ตายสอง
ไม่พอ
ว้ากูตาย